ไปที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับคุณผู้ชมฮะมีอันนี้หัวร้อนเหมือนกันนะคนขับรถตู้ฮะโมโหรถมอเตอร์ไซค์นะฮะที่มาขี่เฉี่ยวก็เลยถือแท่งเหล็กเนี่ยมาขู่จากนั้นก็มีการชกต่อยกันเกิดขึ้นนะครับ ล่าสุดเนี่ยไปพบตำรวจและทั้งคู่นะฮะบอกว่าเนี่ยโมโหบันดาลโทสะฮะโดนฝั่งรถจักรยานยนต์เนี่ยยั่วโมโหก่อนนี่ก็เลยลงมือนะครับ นี่นะฮะมีถือแท่งเหล็กนะฮะรถตู้รับส่งพนักงาน
ครับ
นะฮะอีกฝ่ายหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้โพสต์คลิปวงจรปิดโดยระบุว่าหัวร้อนอะไรจะขนาดนั้นทั้งปากเกร็ดรู้จักกูหมดมีปัญหาเฉี่ยวชนเจ้าหน้าที่จัดการไกล่เกลี่ยได้ทำไมต้องใช้ความรุนแรงเหตุเกิดถนนติวานนท์ปากเกร็ดที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับวันนี้ผู้สื่อข่าว Workpoint คุณเนยณชนิดจึงลงพื้นที่ไปที่สภ.ปากเกร็ดนะฮะ ตำรวจได้มีการเชิญ นายสุภกินแจ่มนิยมอายุ 29 ปีนะครับซึ่งเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ มีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถยนต์อยู่ที่
ถนนติวานนท์ตรงเนี้ยครับหน้าฮอนด้า
ศูนย์ซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่ง
แล้วทีเนี้ย
ส่วนอีกฝ่ายก็คือคนขับรถตู้รับส่งพนักงานนะฮะ
ผมก็เลยเห็นแล้วล่ะ 300 เมตรอะเขามา
ชื่อนายวิชัยบุญมาอายุ
พอเขามาปุ๊บ
48 นะครับ นะฮะก็มาเจอกันต่อหน้าผู้สื่อข่าวนะครับ นายสุภกินฝ่ายรถจักรยานยนต์บอกว่าขณะเกิดเหตุกำลังขี่รถออกจากที่ทำงานกลับบ้านบนเส้นถนนติวานนท์
ครับหน้าฮอนด้า
ฝ่ายคู่กรณีขับรถมาห่างประมาณ 300 เมตรจึงชะลอเพื่อให้เขาไปก่อนและจะเบี่ยงขวา
แล้วทีเนี้ย ผมก็เลยเห็นแล้วล่ะ 300 เมตรอะเขามา พอเขามาปุ๊บ
ทำให้รถไปเบียดกันนิดหนึ่งบริเวณช่วงกระจกจึงชะลอรถ
ก็เลยชะลอ แซงหรือชะลอ
เพื่อลงไปเจรจากับคู่กรณีตอนแรกก็คุยกันดี อีกฝ่ายเรียกให้เดินไปดูร่องรอยการเฉี่ยวชน ผมก็เลยถามเขากลับไปบอกว่าอันนี้มันแผลเก่าหรือเปล่านะฮะถามดีๆฮะแล้วก็มีการยกมือไหว้ขอโทษคู่กรณีตลอดนะครับ ทีนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าเนี่ยอีกฝ่ายเนี่ยไม่พอใจนะฮะก็มีการมาตบเขาครั้งหนึ่งแล้วก็มาต่อยเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะจากนั้นก็มีรปภ.เนี่ยเดินมาห้าม ส่วนเหล็กที่ถือนั้นยังไม่ได้ฟาดนะแต่ทำท่าง้างๆใส่นะครับ หลังเกิดเรื่องจึงมาแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ด มองว่าเรื่องนี้ มันควรจะจบได้ง่ายๆนะถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างโทรเรียกประกันมาก็ไม่ควรจะมีเรื่องการทำร้ายร่างกายอะไรกันเกิดขึ้นนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังฝ่ายรถจักรยานยนต์หน่อย
เฉี่ยวด้านไหนคะพี่
พอเขามาปุ๊บ ผมก็เลยชะลอให้เขาแซงหรือชะลอให้เขาอะไรไปก่อนแล้วทีเนี้ยผมจะเบี่ยงซ้ายไปรับพี่ ที่ทำงาน ผมจะเบี่ยงขวาไปรับพี่ทำงานพอจะเบี่ยงขวาเสร็จปุ๊บเขาก็เหยียบมาแล้วก็เบียดกันนิดนึงแต่บริเวณที่ผมได้ยินอ่ะผมได้ยินบริเวณกระจก เขาดูคุยดีเขาก็กอดคอไปเขาบอกว่าน้องขับรถอย่างนี้ได้ไงเขาบอกว่าอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยบอกว่าผมก็ไปดูเขาก็กอดคอไปดูแผล เกาะคอไปดูแผลผมก็แค่ถามว่าเออพี่อันนี้แผลเก่าหรือเปล่าครับแค่นั้นแหละเขาก็เลยบันดาลโทสะ ถนนติวานนท์ตรงเนี้ยครับหน้า
นี่
ครับ
ฮอนด้า
ล่าสุดเขาบอกเขาเจ็บไงชิน
แล้วทีเนี้ย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าขอค่าเสียหาย
ผมก็เลยเห็นแล้วล่ะ300 เมตร
15,000 บาท
อ๋
อะเขามา
นะฮะ นี่ดูสภาพ
อ
พอเขามาปุ๊บ
หน้าเนี่ย บอบช้ำ
ครับ
บอกว่าโดนต่อยแล้วก็โดนตบนะฮะ
ก็เลยชะลอให้เขาแซงชะลอให้เขาอะไรไป
ครับ
แต่ปรากฏอีกฝ่ายบอกว่าขอจ่ายแค่
ก่อนอะไรเงี้ยเบี่ยงซ้ายดำ
ครับ
2,000 บอกว่าเนี่ย
อือหือ
15,000 ไม่มีให้หรอกนี่อีกฝ่ายหนึ่งฮะคุณวิชัยบุญมาอายุ
ครับ
48 ปีขับรถตู้นะฮะ
ครับ
คนที่ถือเหล็กที่เห็นในคลิปเนี่ยเอาว่ายังไงวันนี้
คือพูดเนี่ยคนละอย่างกันเลยนะเขาบอกว่าฝั่งเขาเนี่ยที่ทำไปเพราะป้องกันตัวเนื่องจากฝั่งจยยเมื่อสักครู่นั้นกวนโมโหพูดจาไม่ดีใส่เขาก่อน
ครับ
คือท้าทายเขาก่อนพูดง่ายๆเลยนะฮะก็เลยมีการเนี่ยสาวหมัดใส่แต่เรื่องของเหล็กเนี่ยไม่ได้ฟาด
อืม
คือถือไว้เฉยๆเนี่ยแหละฮะ
อืม
ที่เขาฟิลขาดที่เขาช็อตแบบนี้เพราะอีกฝ่ายเนี่ยพูดใส่รอยรถของเขาเนี่ยนะว่าแผลเก่า
อืม
จะแผลเก่าได้ยังไงก็ขูดกันไปเมื่อกี้นะฮะ
อ๋อ
เขาก็เลยวิบขึ้นมาเลยฮะบันดาลโทสะแล้วก็ยอมรับผิดจริงๆอยากขอโทษคู่กรณีแต่ต้องยอมรับนะเขาบอกว่าคู่กรณีเนี่ย
เออ
ก็อ้างว่าที่เขาพูดว่าเนี่ยทั้งปากเกร็ดเนี่ยรู้จักตัวของรถตู้เนี่ยตัวเขาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่
อืม เออ
คือความหมายมันผิดนะฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยคือเหมือนกับยกหูโทรศัพท์หาใครก็ไม่รู้ก็เลยถามไปว่าเอ็งจะโทรหาใครเขากับคนปากเกร็ดเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยเขาอยากชี้แจงคือโพสต์มีต้นโพสต์ไงว่า
อืม
ฝั่งจยบอกว่าคนเนี้ย
อืม
อ้างว่าใหญ่คนปากเกร็ดรู้จักทั้งหมด
อ่า
เขาบอกไม่ใช่มันคนละความหมายกันเลย
อ่า นายวิชัยคนขับรถตู้ยังบอกอีกว่าฝ่ายรถจักรยานยนต์เนี่ยเรียกเงินเขาตั้ง 18,000 นะ
ครับ
แต่ฝ่ายจักรยานยนต์บอกกับนักข่าวเราบอกเรียก 15,000
อืม
แต่รถตู้บอกเรียก 18,000 นะฮะแต่รถตู้เนี่ยคุณวิชัยบอกว่าเนี่ยมันเยอะไป
ครับ
เดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ทีนี้เรื่องก็เลยบานปลายเป็นอย่างที่เห็น
คือผมอ่ะผมยอมรับในส่วนที่ผมทำผมยอมรับผิดทุกอย่างน้องพี่ยอมรับทุกอย่างที่พี่ทำกับหนูนะเพราะว่า แต่หนูก็พูดในหลักความจริงว่าหนูพูด ยวนประสาทพี่จริงไหมอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าผมเป็นคนถูกกระทำผมขับมาไม่ไวด้วยใช่ไหมน้องน้องพูดเลย จะได้จบเพราะผมว่าไม่มีอะไรอยู่แล้วในวันนั้นที่ทำไปเพราะว่ามันเกิดอาการโมโห นึกออกไหมฮะเพราะว่าผมถูกกระทำแล้วน้องเขาไม่ยอมรับอ่ะพี่ผมเป็นคนถูกกระทำอ่ะพี่
ไม่แล้วพี่สุดท้ายแล้วก็คือพี่ไปทำเดี๋ยวเราพี่ไปทำร้ายเขา
ผมยอมรับว่าผมทำร้ายเขาแต่ผมไม่ได้ใช้เหล็กใช้อะไรนะแค่ใช้ตบเอาแล้วก็
แต่พี่ง้างนะครับพี่ง้าง
ใช่ก็หนูพูดไม่รู้ตอน
พี่แล้วพี่ก็บอกว่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วน้องเขาได้ทำร้ายพี่ไหม
ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำ
ได้แบบถึง
เดียวแค่เขาขอโทษ
นี่
อ่า
ก็คือจบแล้ว
ต่างฝ่ายต่างได้กันคนละชี้แจงแล้ว
ครับ ได้ชี้แจง
แต่เจอกันด้วยนะ
น้องเนยเราก็ได้รับฟังแล้ว
ครับ
ล่าสุดก็เห็นบอกว่าเนี่ยมีการขอโทษกันละตบไหล่ตบไหล่
นี่ ตบไหล่แล้วตบไหล่แล้ว
ฝ่ายนายวิชัยคนขับรถตู้เดินมาตบไหล่และขอโทษนายสุภกินนะฮะยอมรับว่าตัวเองใจร้อนแต่สุภกินเนี่ย เหมือนจะไม่รับคำขอโทษนะ เดินหนีฮะ
ครับ
เนี่ยนะครับแล้วก็บอกสั้นๆบอกว่าเนี่ยคุณเนี่ยควรจะใจเย็นมากกว่านี้
ก็แบบ
ไม่ควรมาทำร้ายร่างกายกัน
ครับ
เดี๋ยวดูช่วงนี้หน่อย
ไอ้เรื่องค่ารักษา ผู้ชายพอพี่สิ่งที่ผมทำรับผิด แล้วส่วนเรื่องรถซ่อมอะไรก็ให้ว่าไปตามประกันเขาแต่ส่วนที่พี่ทำเองอ่ะ ตรงนี้เลยพี่ขอโทษเพราะว่าอารมณ์ร้อน
พี่ก็ร้อนเกิน
ใช่แต่หนูอ่ะแต่หนูก็แบบ
ผมไม่ให้อภัยหรอกพี่
เอาผมไม่พูดดีกว่าแค่นี้ก็คือว่าผมขอโทษแล้วกันนะแค่นั้น
ให้อภัยพี่
เราไม่ยอมรับคำขอโทษจากพี่เขาหรอคะ
ถามว่ายอมรับไหมก็โอ้โหพี่มันเสียขวัญนะพี่
ไอ้เรื่องค่ารักษา
อา
อันนี้เขาเรียกว่า ขอโทษแบบไม่อยากเสียหน้าชิน
ครับ
คือขอโทษแบบ
อืม
ขอโทษแล้วกันนะขอโทษแล้วกัน
อ๋ออาๆตบไหล่ตบไหล่หน่อย
ไม่อยากเสียหน้าไง
เออ ครับ
แต่ถ้าแบบแบบขอโทษแบบลงไปก้มกราบอะไรเงี้ย
ๆเออ
เดี๋ยวจะเสียหน้า
อ๋อได้
ไหว้สวยรวยกระเช้าอย่างเงี้ยแต่อันนี้แบบขอโทษขอโทษแบบอายุมากกว่า
เออ ครับ
คุณวิชัยเนี่ยอายุ 48 ส่วนคนที่โดนต่อยเนี่ยอายุ 29นี่เขาก็เลยแบบมียังมีเชิงอยู่
อาสุภกินน้อยกว่า อา อาผู้ใหญ่กว่า
ยังมีเชิงอยู่ขอโทษฝ่ายคุณสุภกินสายหน้า
เออ ครับ
บอกไม่ต้องมาขอโทษ
เออ
คือรับแหละ
เออ
แต่เนี่ยคุณก็ใจร้อนไป
ครับ
ก็ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ครับ
และนำรถคันที่เกิดเหตุมาพิสูจน์ร่องรอยการเฉี่ยวชนและเดี๋ยวดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไป
ครับ
ไอ้เฉี่ยวชนมันก็คดีจราจรอ่ะ
เออ
มันก็เคลียร์กันได้ถ้ามีประกันใช่ไหม
แต่ไอ้ทำร้ายร่างกายนี่สิ
ทำร้ายร่างกายคดีอาญา
ครับ
นะฮะก็ต้องถูกดำเนินคดีนะฮะ
อืม อะ
ส่วนที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ครับ
ทำไมวันนี้มีข่าวหัวร้อนเยอะจังเลย
มาก
นะ
อากาศมันร้อนแต่ว่าฝนมันตกนะช่วงนี้
โอ้โหเนี่ย
แต่อากาศร้อน
หรือว่าโปรดิวเซอร์เราชอบข่าวนี้
หัวร้อนไงโปรดิวเซอร์
จัดมาให้แต่ข่าวนี้เลยหัวร้อนเนี่ย
ร้อนๆหัวร้อนเออ
วนอยู่ตรงข่าวหัวร้อนเนี่ยนะ